เห็ดเผิ้งแฝดจ้ะ แฝด อย่างงามเลยจ้ะ ขอถ่ายรูปก่อน โอ้ ดอกอย่างงามเลยดอกนี่ ป๊าด อย่างโก้เลยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจากป่าเห็ดจ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วพาเข้าป่าอีกแล้ว มากับลูกค้าจ้ะ ลูกค้าอยู่บ้านพักนั่นนะ เพิ่นอยากเก็บเห็ด เลยพาเพิ่นมาจ้ะ อย่างสวย อุ้ย อย่างงามเลยจ้ะ
Okay.
Yes, sticky. ขอถ่ายรูปก่อน โอ้ เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ โอ้ย โอ้ ดอกอย่างงามเลยดอกนี่ เบิ่งลาวคลานเก็บเห็ดพี่น้องจ๋า ลาวคลานเก็บเห็ดเอา
Das hast du gesagt, ja?
ลาวคนผู้ใหญ่ บรรยากาศดีดีจ้ะ เบิ่งติล่ะ เสียงน้ำตกแล้วนี่ ไหลลงมาจากบนภูเขาเบิ่งจ้ะ
Lass die mal sammeln und herbringen. Hier.
เก็บให้ลาวก่อน ลาวลงมายากจ้ะ เบิ่งติล่ะหมู่เจ้าเบิ่งเอา ลาวคลานเก็บเห็ดนี่ล่ะ โพดโพดเด้อ เอาปล่อยให้ลาวเก็บซะนี่ ลาวตัดขาไปพร้อมจ้ะ ไปเก็บให้ลาวก่อน เพื่อลาวตัดขา
Anna?
ฟังติล่ะหมู่เจ้า ฟังติล่ะ เสียงเอิ้นกันเต็มป่าแตกป่าอยู่ ข้อยบ่ได้เอามีดมาเด้อ ข้อยสิเก็บให้เพิ่น เพิ่นมีมีดจ้ะลูกค้า ให้เพิ่นตัดเอาเอง โอ้ย เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ เจอเห็ดเหลืองก็เอา เจอเห็ดอะไรก็เก็บ ดอกบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ อุ้ย ดอกคือใหญ่แต่ดอกนี่นะ ดอกหนึ่ง อู้ สองดอก สามดอกตัวนี้ นี่ อู้ ว้าว เฮ้ย เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน ดู ป่าเห็ดเผิ้งเกาลัดเด้นี่ แต่ว่าก็ดอกน้อยแท้ นี่นะพี่น้องที่หมู่เจ้าว่ามันเป็นเห็ดไข่มุกนั่น มันแม่นอยู่บ่ ก่อนดู ให้ข้อยเบิ่งก่อนดู มันก็หลายแท้ เพิ่นคือว่ามันเป็นเห็ดไข่มุกขาสีชมพูชมพูว่าซั่น อันนี้ข้อยขามันบ่ทันออกเนาะ ข้อยก็บ่กล้าเก็บจ้ะ ข้อยเบิ่งบ่ออก นั่นน่ะ เป็นไข่เต็มอยู่ นี่ นี่ก็แม่น ไปจ้ะ ย่างเบิ่งนำกัน มาหม่องเก่าที่ข้อยมาเก็บ ขึ้นมาใหม่ก็มีอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งหวานเด้อนี่ พุ้นที่ข้อยมาส่องเบิ่งอันครั้งที่แล้ว มันเฒ่าแล้วนะ ได้บ่ อุ้ย ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ จั่งซี้ล่ะ ถ้ามากับลูกค้าพี่น้องจ๋า เสียงเอิ้นกันโหวกเวกโหวกเวกอยู่ เออ แนวเขาเจ้าบ่ฮู้ป่าเนาะ ถ้าเฮาย่างไปไกลกว่าเพิ่นแหน่จักหน่อย เพิ่นก็ย้านเพิ่นหลงป่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิเอิ้นหา อู้ เห็ดอีหยังมาขึ้นลี้อยู่นี่ มาขึ้นลี้อยู่ใต้กกไม้ อ๋อ เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้ะ ป่านี่เห็ดเผิ้งเกาลัดหลายอีหลี แต่ว่ามามื้อนี้เฒ่าจ้ะ พ้อแต่เห็ดเฒ่า เบิ่ง ข้อยมาเจอเห็ดอันนี้อีกแล้วเนี่ย ข้อยเจอบ่อยเด้ แต่ว่าข้อยเบิ่งบ่ออก ว่ามันคือเห็ดหยัง มันแม่นเห็ดปวกฝรั่งบ่หมู่เจ้าว่า มันแม่นจั่งซี้อยู่บ่ ข้อยบ่เคยได้เก็บเห็ดปวกฝรั่งเด้อนี่เด้อ มึงเนี่ย หลายอยู่เด้ แต่ว่าข้อยเบิ่งบ่ออก แต่ขาเพิ่นยาวดีดี มันแม่นบ่หมู่เจ้าว่า เบิ่งลักษณะมันใกล้ๆ นั่น บ่แม่นเด้เนาะ ข้อยบ่ค่อยแม่นเห็ด ข้อยบ่ค่อยแม่นเห็ดพวกนี้เนาะ เห็ดปวกฝรั่ง เห็ดไข่มุกนี่ข้อยบ่แม่นจ้ะ ข้อยบ่เคยได้เก็บนำแน่นั่นล่ะ มันแม่นอยู่บ่หมู่เจ้าว่านี่ขาเพิ่น เบิ่งซอยข้อยแหน่ นี่หลายอยู่เด้ คอมเมนต์มาบอกเอาบุญข่อยนี่เด้อ พี่น้องเอ้ย เอฟซีผู้ใดผู้เพิ่นเป็นเซียนเห็ด หั่นน่ะ นี่ นั่น สิให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ ใต้ใบเพิ่นเป็นจั่งซี้จ้ะ โอ้ย ขี้เดียดถุงมือเจ้าของแท้วะ ข่อยบ่ได้เอาถุงมือเจ้าของมา เอาถุงมือพ่อใหญ่มา มันก็เลยใหญ่แหน่จักหน่อย นี่ มันแม่นเห็ดปวกฝรั่งบ่ซั่นดอก แต่ว่าข่อยบ่ทันเก็บเด้อ ข่อยบ่ฮู้จักแหม หลายหลายพี่น้องพี่ อันสัตว์ป่าเตะเพิ่นแหม มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่พุ้น เต็มอยู่ มีแต่เห็ดอันนี้จ้ะนี่ แม่นเบิดอโลด แต่ข่อยบ่จักเพิ่นแหม เบิ่งพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งขาลาย ป๊าด ลูกค้าข่อย หมานหมานหมาน จอดไปเรื่อยจ้า จอดไปเรื่อยตามข้างทาง
Und was ist das?
พุ้น พุ้น จอดเก็บกันละพุ้น พุ้น เห็ด โอ้ย พี่น้องเบิ่งดอกเห็ด อุ้ย
Jetzt. Schuh.
<laughs> ชู
Schuh.
เบิ่งติล่ะ สีใบไม้กับสีดอกเห็ดพี่น้องจ้า ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วจ้ะ เอ้า ผึ้งขาลาย ดอกสวยๆ เลยจ้า ดอกหนึ่ง ตั้งสุกงก โอ้ คุณน่ะ โอ้ สวยสวยจ้า อุ้ย ยังอ่อนๆ เลย พุ้น แต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง พุ้น ดอกสีส้มๆ พุ้นเฒ่าแล้ว ว้าว พุ้นน่ะ โอ้ย อึดหม่องขึ้นแค่เนาะ มึงเนี่ย สีส้มอย่างดี สวยสวยจ้ะ A little bit old. โอ้ เห็ดเผิ้งแฝดจ้ะ แฝด โอ้ย ลมตึงๆ จ้ะ เจอเห็ดแฝดอีกแล้ว เห็ดแฝดจ้ะ ขึ้นคู่กัน โอ้ย Cannot see so good.
Ja.
อุ้ย จอดเก็บกันกลางทางอีกแล้วนี่ พุ้น อุ้ย หลายอยู่เด้อล่ะ
Warte, warte, warte.
เห็ดเหลือง ช่วยกันเก็บ โอ้
Hä? <laughs>
Oh.
ฮะ
Ja, es summiert sich, ne?
Ja, gut.
โอ้
Da wollten wir vorbeifahren, sagst du?
Ja, die sahen so klein aus.
อุ้ย เห็ดจ้ะ เห็ดปะการัง เห็ดปะการังสีทองเลยจ้ะเนี่ย หลายหลายพี่น้องจ้า นี่มันขึ้นอยู่ข้างต้นสนนี่ บ่แม่นเห็ดอันนั้นเด้อ บ่แม่นเห็ดดอกกะหล่ำเด้นี่ อันนี้เป็นเห็ดปะการังจ้ะ แต่ว่าข่อยบ่กินเนาะ ข่อยบ่กิน ข่อยมาให้หมู่เจ้าเบิ่งซื่อๆ ว่ามันหลายหลายจ้ะ เนี่ยเป็นช่อน้อยๆ ขึ้นเต็มอยู่ นี่ละจ้า ผลงานของมื้อนี้เนาะ เก็บให้ลูกค้าเพิ่น นี่จ้ะ บ่ทันได้ตัดขา บางอันก็ตัดมาจากในป่าแล้ว
โอ้
ได้หลายเติบอยู่ หมานอยู่จ้ะ
Warte, hier, auch noch.
มีอีกจ้ะ